ใหม่ โครงการก่อสร้างสกายวอล์คเขื่อนลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จุดชมวิวที่สวยงามและแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองไทย ที่คุณผู้ชมต้องไม่พลาดที่จะไปเยือน จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
MISARA MISARA.
โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ บริเวณพื้นที่จะทำการก่อสร้างอยู่ที่เขาเขื่อนลั่น ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โครงการก่อสร้างจุดชมวิวแห่งใหม่ สกายวอล์กและกระเช้าลอยฟ้าลำตะคอง เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดนครราชสีมา ที่สอดรับกับการพัฒนาเมือง พัฒนาเขาใหญ่เที่ยง เขาเขื่อนลั่น และเขาขนานจิต ให้เป็นแลนด์มาร์คและสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดนครราชสีมา โดยภายในโครงการจะประกอบด้วย สกายวอล์ก พระพุทธรูปขนาดใหญ่องค์พระชัยเมืองนครราชสีมา อาคารศาลาพักผ่อน อาคารร้านขายสินค้าชุมชน อาคารบริการนักท่องเที่ยว อาคารห้องน้ำสาธารณะ งานระบบไฟฟ้าส่องสว่างและระบบสุขาภิบาล งานปรับปรุงทางเข้าออก ขยายปรับปรุงถนน ไฮไลท์ของโครงการนี้คือ การก่อสร้างสกายวอล์กเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ สกายวอล์กแห่งนี้จะเป็นจุดชมวิวที่งดงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาและของเมืองไทย โดยจะสร้างยื่นออกจากริมผาประมาณ 30 เมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 220 ตารางเมตร ความยาวทางเดิน 65 เมตร กว้าง 3 เมตร เฉพาะทางเดินพื้นกระจกใสเทมเปอร์ลามิเนต ความหนา 4 เซนติเมตร มีความยาว 42 เมตร สามารถรับน้ำหนักได้ 500 กิโลกรัมต่อตารางเมตร มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 650 เมตร ทำให้คุณผู้ชมมีความรู้สึกที่กำลังเดินลอยอยู่เหนืออ่างเก็บน้ำลำตะคอง รับลมชมวิวอันตระการตา สกายวอล์คเขื่อนลำตะคอง เป็นจุดชมวิวที่งดงามอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทย บนจุดชมวิวสามารถมองเห็นเขื่อนลำตะคอง เห็นวิวทิวทัศน์อ่างเก็บน้ำลำตะคองด้านล่าง เห็นเขาอีโต้ของเขาขนานจิตที่มีความต่อเนื่องทางธรณีวิทยามาก่อนที่จะมีลำตะคองไหลผ่าน เห็นกังหันลมบนเขายายเที่ยง เห็นความหลากหลายของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการคมนาคมของประเทศไทย ผ่านถนนต่างระดับมอเตอร์เวย์บางปะอิน นครราชสีมา ผ่านทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ และผ่านโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่กำลังก่อสร้างด้วยครับ และเมื่อมีการเชื่อมจุดชมวิวต่างๆของทั้ง 3 แห่งเข้าด้วยกันคือ เขายายเที่ยง เขาเขื่อนลั่น และเขาขนานจิต ซึ่งจะเป็นการเชื่อมด้วยกระเช้าลอยฟ้า ก็สามารถรวบรวมเอาความงดงามของธรรมชาติ มาผนวกร่วมกับการท่องเที่ยวได้อย่างลงตัว ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวที่ทันสมัยแห่งใหม่ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจากทั่วสารทิศ เนื่องจากอยู่ใกล้กับถนนมิตรภาพและถนนมอเตอร์เวย์ M6 ครับ การออกแบบและก่อสร้างสกายวอล์กนี้ ต้องวางอยู่บนรากฐานของการไม่กระทบกับสภาพความเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น A ของผืนป่าลำตะคอง และจุดรองรับต่างๆในการเชื่อมโยงสองฝั่งลำตะคองเข้าด้วยกัน ดังนั้นการผลักดันให้เกิดสกายวอล์กต้องผ่านการคิดและการคำนึงถึงการไม่ไปกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดของกระเช้าไฟฟ้า และถ้าหากทำสำเร็จได้เมื่อไหร่ จังหวัดนครราชสีมาก็จะมีแลนด์มาร์คทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่เกิดขึ้นครับ โครงการสกายวอล์กนี้คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ภายในปี 2568 นี้ครับ ทั้งนี้โครงการก่อสร้างสกายวอล์กลำตะคอง เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดนครราชสีมา ที่สอดรับกับการพัฒนาเมือง อีกทางหนึ่งเพื่อเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่งดงามอีกแห่งของเมืองไทย ทำให้เรื่องราวทางธรณีวิทยาสามารถสัมผัสได้ง่ายขึ้นผ่านการท่องเที่ยวครับ อดใจรอกันอีกไม่นาน จังหวัดนครราชสีมาก็จะมีสกายวอล์กแห่งใหม่เกิดขึ้น ที่จะกลายเป็นแลนด์มาร์คและสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณผู้ชมจะต้องไม่พลาดที่จะไปเช็คอินและถ่ายภาพเป็นที่ระลึก อดใจรอกันอีกไม่นานครับ